เราก็จะมาเริ่มกันนะครับในบทที่หกนะครับเรื่องสัญญา นะครับซึ่งในบทที่หกนี้นะครับสัญญาเนี่ย จะเป็นเนื้อหาในข้อที่สองกับข้อที่สามนะครับแล้วแต่ว่าจะออกเรื่องอะไรนะครับ ในข้อที่สองและข้อที่สามก็จะออกเรื่องนิติกรรมสัญญาหนี้ละเมิด นะครับ ก็จะมีอยู่สี่กลุ่มนะครับสี่กลุ่มมาตราที่ผมแบ่งนะครับกลุ่มแรกนะครับก็คือหนึ่งหกแปดนะครับหนึ่งหกเก้า สามห้าหก สามหกหนึ่งและสามหกหกนะครับกลุ่มที่สองจะเป็นมาตราสามหกเก้า สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดสอง สามเจ็ดสามถึงสามเจ็ดห้านะครับกลุ่มที่สามจะเป็นสามเจ็ดเจ็ดนะครับมัดจำเบี้ยปรับนะครับสามเจ็ดแปด สามเจ็ดเก้า สามแปดหนึ่ง สามแปดสอง นะครับกลุ่มที่สี่จะเป็นสามแปดหก สามแปดเจ็ด สามแปดแปด สามแปดเก้าแล้วก็สามเก้าหนึ่งนะครับ ประมาณยี่สิบมาตรานะครับดูเหมือนจะเยอะนะครับแต่ว่า ผมอยากให้คุณเข้าใจก่อนนะครับเข้าใจหลักมันให้แน่นนะครับแล้วก็ต้องรู้ว่า มาตรานี้ปรับใช้กับกรณีไหนเท่านั้นพอนะครับปรับใช้กับกรณีไหนเท่านั้นพอเพราะบางทีมันจะใกล้เคียงกันมากนะครับถ้าอ่านในตัวบทอาจจะงงนะครับทีนี้เรามาดูการเริ่มต้นของสัญญานะครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร นะครับดูตามผมไปเลยนะครับ นะครับสัญญามันเกิดขึ้นจากบุคคลสองฝ่ายนะครับบุคคลสองฝ่าย นะครับ แสดงเจตนาทำคำเสนอและคำสนองนะครับคำคำเสนอและคำสนองนะครับถูกต้องตรงกัน นะครับและมีวัตถุประสงค์ในการทำสัญญานั้นด้วยนะครับ บุคคลเนี่ยสองฝ่ายขึ้นไปนะครับไม่จำเป็นจะต้องแค่สองคนนะครับแสดงเจตนาทำคำเสนอและคำสนองตรงกัน นะครับมีวัตถุประสงค์ในการทำสัญญาด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าคำเสนอ มันมีอะไรบ้างนะครับคำเสนอเนี่ยก็จะมีตามมาตราหนึ่งหกแปดนะครับและมาตราหนึ่งหกเก้านะครับก็เป็นคำเสนอเฉพาะหน้า นะครับที่อยู่เฉพาะหน้า นะครับมันจะมีผลเมื่อผู้รับการแสดงเจตนาได้ทราบ นะครับผู้รับการแสดงเจตนาได้ทราบ ส่วนมาตราหนึ่งหกเก้านะครับ จะเป็นการเสนอนะครับกรณีที่ไม่ได้อยู่เฉพาะหน้านะครับจะมีผลเมื่อการแสดงเจตนาทำคำเสนอนะครับได้ไปถึงนะครับไม่ว่าจะทราบหรือไม่ก็ตาม ตัวอย่างเช่นนะครับตัวอย่างเช่นอีเมลนะครับเช่นอีเมลนะครับหนึ่งกรณีมาตราหนึ่งหกเก้านะครับหรือจดหมายเป็นต้นนะถือว่าคำเสนอเนี่ยได้ไปถึงแล้วนะครับได้ไปถึงปลายทางแล้ว ส่วนคำสนองนะครับคำสนอง คำสนองนี้จะเกิดขึ้นเมื่อตอบตกลงนะครับรับคำเสนอโดยชัดแจ้งหรือโดยปริยายก็ได้นะครับเมื่อตอบตกลงรับคำเสนอนะครับและจะต้องมีข้อความที่ถูกต้องตรงกับคำเสนอ นะครับเหมือนมีการตอบกลับไปนะครับ และคำสนองนั้นนะครับ จะต้องถึงภายในกำหนดเวลาที่ผู้เสนอได้กำหนดไว้ด้วย นะครับเช่นให้ตอบกลับมาภายในสามวันเจ็ดวันเป็นต้นนะครับ ถ้าหลังจากนั้นเลยหลังจากนั้นนะครับคำสนองก็ไม่เป็นผลนะครับ ต่อไปนะครับเราจะต้องพิจารณาก่อนว่าสัญญาเกิดขึ้นเมื่อใดนะครับเมื่อมีคำเสนอและคำสนองถูกต้องตรงกันนะครับมีวัตถุประสงค์ในการทำสัญญาแล้วนะครับสัญญาจะเกิดขึ้นเมื่อนะครับทีนี้เราต้องแยกเป็นกรณีครับกรณีที่อยู่เฉพาะหน้าและมิได้อยู่เฉพาะหน้านะครับกรณีที่อยู่เฉพาะหน้านะครับ ใช้มาตราสามห้าหก นะครับใช้มาตราสามห้าหกเวลาปรับใช้นะครับ มันจะมีผลเป็นสัญญาต่อเมื่อผู้เสนอได้ทราบคำบอกกล่าวสนองนะครับได้ทราบคำบอกกล่าวสนองนะครับส่วนกรณีที่ไม่ได้อยู่เฉพาะหน้า นะครับหรือที่เรียกว่าอยู่ห่างกันโดยระยะทางนะครับอยู่ห่างกันโดยระยะทางนะครับคำบอกกล่าวสนองไปถึงผู้เสนอเมื่อไหร่นะครับสัญญาเกิดขึ้นเมื่อนั้นนะครับใช้คำว่าได้ไปถึง นะครับตามมาตราสามหกหนึ่งนะครับ สามหกหนึ่งวรรคหนึ่งนะครับ และจะมีอีกกรณีนึงครับเป็นกรณีพิเศษนะครับกรณีพิเศษคือมาตราสามหกหนึ่งวรรคสองนะครับกรณีสามหกหนึ่งวรรคสองก็คือกรณีที่ผู้เสนอนะครับแสดงเจตนาว่าไม่จำเป็นต้องมีคำบอกกล่าว ทำคำสนอง นะครับกรณีที่ผู้เสนอแสดงว่าไม่จำเป็นต้องมีคำบอกกล่าวทำคำสนอง ก็เกิดเป็นสัญญาขึ้นได้ทันที นะครับ จะมีอยู่สามกรณีด้วยกันนะทีนี้เรามาดูข้อยกเว้นข้อยกเว้นกรณีที่สัญญายังไม่เกิดนะครับก็ดูตามมาตราสามหกหกวรรคหนึ่งและวรรคสองนะครับปรับใช้ยังไงนะครับสามหกหกวรรคหนึ่งนะครับจะเป็นกรณีที่คู่สัญญาแม้เพียงฝ่ายเดียวนะครับแสดงไว้ว่าจะต้องตกลงกันหมดทุกข้อนะครับจะต้องตกลงกันให้หมดหากคู่สัญญายังไม่ตกลงกันไว้หมดทุกข้อ นับว่ายังไม่ได้มีสัญญาต่อกัน นะครับต้องตกลงกันหมดเลยส่วนกรณีสามหกหกวรรคสองนะครับคู่สัญญาตกลงกันว่าสัญญามุ่งจะต้องทำเป็นหนังสือถ้ายังไม่ทำเป็นหนังสือนับว่ายังไม่ได้มีสัญญาต่อกันต่างกับตรงนี้เอง ต่อไปเรามาขึ้นเรื่องสัญญาต่างตอบแทนนะครับตามมาตราสามหกเก้าสัญญาต่างตอบแทนเป็นสัญญานะครับที่ต่างเป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้ซึ่งกันและกัน นะครับต่างเป็นเจ้าหนี้และลูกหนี้ซึ่งกันและกันนะครับและคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งนะครับมีสิทธิ์ปฏิเสธการชำระหนี้ได้จนกว่าอีกฝ่ายจะชำระหนี้ตอบแทน เช่นอะไรครับเช่นสัญญาซื้อขายเราจะต้องเอาเงินไปนะครับไปแลกเปลี่ยนของนะครับ ต่อไปมาตราสามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่งและสามเจ็ดสองนะครับ กลุ่มนี้มันจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่ารับความเสี่ยงภัยนะครับรับความเสี่ยงภัยไปนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่มาตราสามเจ็ดศูนย์นะครับ เป็นเรื่องสัญญาต่างตอบแทนมีวัตถุประสงค์เป็นการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์เฉพาะสิ่ง ทรัพย์เฉพาะสิ่งคืออะไรนะครับ ทรัพย์เฉพาะสิ่งก็คือกรณีที่ได้มีการชั่งตวงวัดคัดเลือกเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ ตามมาตราสี่หกศูนย์นะครับ ลองไปดูนะครับ จะต้องมีการคัดเลือกก่อนนะครับ ต้องมีการบ่งชี้ให้แน่นอนก่อนนะครับ กรรมสิทธิ์ถึงจะโอน ทีนี้เมื่อเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นนะครับ ความสูญ ความสูญหายหรือเสียหายเนี่ย ซึ่งเป็นวัตถุแห่งสัญญานะครับ ใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ กรณีที่ความสูญหรือเสียหายนะครับ เกิดขึ้นภายหลังจากที่กรรมสิทธิ์โอนแล้วนะครับ ก็หมายความว่าได้มีการเลือกเป็นที่แน่นอนแล้ว ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะครับ จะต้องไม่ใช่ความผิดของลูกหนี้ด้วย เจ้าหนี้นะครับ จะต้องรับบาปเคราะห์ไปในภัยพิบัติ เช่นอะไรครับ สมมติผมไปซื้อไข่ที่ตลาดนะครับ ผมซื้อไข่เนี่ยผมจะต้องเลือกถูกต้องไหมครับ ผมอาจจะเลือกประมาณสักยี่สิบฟองนะครับ ผมก็เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกใส่ถุงเรียบร้อยละ ยี่สิบฟองนะครับ ปรากฏว่าผมยังไม่ได้จ่ายเงินนะครับ ผมวางไว้ที่ข้างตัวนะครับ ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ เดินมาเตะไข่นะครับ เตะไข่จนแตกนะครับ ไม่ใช่ไข่ผมนะ ไข่ ไข่ที่อยู่ในถุงนะครับ เตะไข่ที่อยู่ในถุงแตกหมดเลย ทีนี้ถามว่าผมยังจะต้องชำระราคาให้กับแม่ค้าขายไข่อีกหรือเปล่า เราก็ดูตามมาตราสามเจ็ดศูนย์นะครับ กรณีนี้ผมได้มีการเลือกเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ ว่าเอาไข่ ยี่สิบ ฟองในถุงนี้นะครับ ถือว่าเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้วนะครับ เมื่อเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้ว กรรมสิทธิ์นะครับ ก็โอนแล้วนะครับ กรรมสิทธิ์โอนแล้ว พอมันเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้น มีผู้ชายมาเตะนะครับ จนไข่แตกเสียหายหมดนะครับ โดยที่ไม่ใช่ความผิดของลูกหนี้นะครับ ลูกหนี้คือใคร ขออนุญาตเขียนให้เข้าใจง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะครับ ผู้ขายนะครับ ผู้ขายคือลูกหนี้นะครับ ผู้ขายคือลูกหนี้ จำไว้นะครับ ผู้ขายคือลูกหนี้ ผู้ซื้อคือเจ้าหนี้ ซึ่งในมาตราสามเจ็ดศูนย์นะครับ คนที่ต้องรับภายไปคือเจ้าหนี้คือใครครับ คือผู้ซื้อนั่นเอง ก็คือผมนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับ ผมต้องชำระราคาให้กับแม่ค้า โดยที่ไม่ได้ขายสักใบเดียวนะครับ ผมในทางแพ่งนะครับ ผมก็จะไปเรียกเอากับผู้ชายคนนั้นที่ทำให้ขายผมเสียหาย สามเจ็ดศูนย์ ก็มีประมาณนี้นะครับ เจ้าหนี้รับภัยพิบัติไป มาตราสามเจ็ดหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องสัญญาต่างตอบแทนที่ก่อให้เกิดหรือโอนทรัพยสิทธิ์ในทรัพย์เฉพาะสิ่ง ที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขบังคับก่อน ก็จะแบ่งออกเป็นสองกรณี มาตราสามเจ็ดหนึ่ง จะมีวรรคหนึ่งแล้วก็วรรคสองนะครับ วรรคหนึ่งจะเป็นเรื่องกรณีที่ทรัพย์สูญหายทั้งหมดก่อนเงื่อนไขสำเร็จนะครับ เป็นทรัพย์สูญหายทั้งหมดก่อนเงื่อนไขสำเร็จ แยกออกเป็นสองกรณีนะส่วนวรรคสองเนี่ยจะเป็นเรื่องเสียหายนะเรื่องเสียหายเนี่ยเป็นกรณีที่ทรัพย์เสียหาย ก่อนเงื่อนไขสำเร็จครับซึ่งคำว่าเสียหายมันหมายถึง ของของนั้นมันยังคงมีอยู่นะแต่ว่ามันอยู่ในมันไม่ได้อยู่ในสภาพเดิมนะครับเพราะว่ามันเสียหายไปนะครับแต่กรณีวรรคหนึ่งเนี่ยสูญหาย กรณีสูญหายก็คือหายไปทั้งหมด นะครับหรือโดนขโมยเป็นต้น นะครับ ในวรรคสองนะครับในวรรคสองเนี่ยผลของมันก็คือเจ้าหนี้มีสิทธิ์เรียกให้ชำระหนี้ตอบแทนโดยลดส่วนราคาลง นะครับลดส่วนราคาลง ตามที่เสียหายนะครับ หรือบอกเลิกสัญญาก็ได้นะครับหรือบอกเลิกสัญญาก็ได้กรณีที่โทษเจ้าหนี้ไม่ได้นะครับ ต่อไปมาตราสามเจ็ดสองเป็นกรณีที่สัญญาต่างตอบแทนที่ไม่มีวัตถุประสงค์ในการโอนทรัพย์ตามมาตราสามเจ็ดหนึ่ง นะครับเป็นกรณีที่ไม่เข้ามาตราสามเจ็ดหนึ่ง เป็นลักษณะที่เป็นการชำระหนี้ด้วยการกระทำหรือว่างดเว้นการกระทำนะครับและการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยนั่นเองนะครับก็แบ่งออกเป็นสองกรณีด้วยกันนะครับกรณีวรรคหนึ่งกับวรรคสอง วรรคหนึ่งเป็นกรณีที่โทษใครไม่ได้เลย นะครับวรรคสองกรณีที่โทษเจ้าหนี้ได้นะครับกรณีที่โทษใครไม่ได้นะครับผลก็คือลูกหนี้หลุดพ้น นะครับลูกหนี้หลุดพ้นจากการชำระหนี้แต่ว่าก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ตอบแทนนะครับไม่มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ตอบแทนนะครับส่วนวรรคสองกรณีที่โทษเจ้าหนี้ได้นะครับกรณีที่พ้นวิสัยนะครับตกเป็นพ้นวิสัยแล้วโทษเจ้าหนี้ได้ก็คือกรณีที่ลูกหนี้มีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ตอบแทนนะครับแต่อาจได้ไม่เต็มจำนวนทีนี้เรามาไล่สายกันนะครับไล่สายกันก่อนว่าการพิจารณานะครับถ้าเจอกลุ่มมาตราพวกนี้จะจะพิจารณาไงนะอันดับแรกให้พิจารณานะครับ ตามมาตราสามเจ็ดศูนย์ก่อน นะครับสามเจ็ดศูนย์และมาตราสามเจ็ดหนึ่งก่อน นะครับว่าเข้าเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เข้าเงื่อนไขนะครับค่อยพิจารณาตามมาตราสามเจ็ดสอง จริงๆมาตราสามเจ็ดสองนี่มันเป็นบทหลักนะครับสามเจ็ดศูนย์และสามเจ็ดหนึ่งนี่เป็นข้อยกเว้น นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับจะได้พิจารณากันอย่างง่ายๆนะครับถ้าอ่านตัวบทแล้วเนี่ยมันจะงงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างยาวแล้วเขียนกำกวมมากนะครับ จำหลักนี้ไปง่ายๆแค่นั้นครับ เวลาวินิจฉัยคุณจะไม่สับสน ต่อไปเรามาเข้าเรื่องสัญญาเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอกนะครับตามมาตราสามเจ็ดสี่ นะครับสัญญาเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอกคืออะไรนะครับ สัญญาเพื่อประโยชน์บุคคลภายนอกนะครับเป็นกรณีที่มีการทำสัญญากันนะครับทำสัญญา สัญญาเกิดขึ้นแล้วนะครับระหว่างคู่สัญญานะครับแต่มีการตกลงกันว่าให้คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งนะครับตกลงชำระหนี้ให้แก่บุคคลภายนอก นะครับตกลงชำระหนี้ให้แก่บุคคลภายนอก หรือให้ผลของสัญญานะครับตกแก่บุคคลภายนอก นะครับและบุคคลภายนอกนะครับมีสิทธิ์ที่จะรับหรือไม่รับก็ได้ นะครับไม่ได้ถูกบังคับนะครับว่าจะต้องรับนะครับเช่นอะไรครับเช่นสัญญาประกันวินาศภัยเป็นต้นนะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างง่ายๆนะครับตัวอย่างที่เห็นชัด เห็นภาพชัดที่สุดนะครับ เช่นประกันวินาศภัยประกันชีวิตเป็นต้น นะครับ ประกันวินาศภัยเช่นประกันบ้านเนี่ยนะครับประกันอัคคีภัยเป็นต้นนะครับสมมุติว่า เช่นนะครับตัวอย่างเช่นสมมุตินาย A นะครับนาย A มีบ้านหลังหนึ่งนะครับ ซื้อบ้านมาแล้วหนึ่งหลังนะครับก็ไปทำประกันวินาศภัยกับบริษัทประกันนะครับประกันวินาศภัยเช่นประกันอัคคีภัย ประกันน้ำท่วมประกันสารพัดนะครับวาตภัยต่างๆ พอไปทำประกันแล้วนะครับก็ระบุในกรมธรรม์นะครับว่าให้นาย B เป็นผู้รับประโยชน์นะครับนาย B เนี่ยก็คือบุคคลภายนอกนั่นเองนะครับนาย B คือบุคคลภายนอกนั่นเองนะครับก็คือนาย A กับบริษัทประกันนะทำสัญญากันนะครับทำสัญญาการตกลงให้คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งก็คือบริษัทประกันนะครับตกลงชำระหนี้ให้แก่บุคคลภายนอกก็คือนาย B นะครับ ทำสัญญาว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งนะครับบ้านหลังนี้นะครับถูกไฟไหม้ นะครับถูกไฟไหม้ไปเสียหายไปทั้งหมดนะครับบริษัทประกันนะครับจะ จ่ายนะครับจะจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้แก่นาย B นั่นเองนะครับ ซึ่งผลของสัญญานะครับเรามาดูผลของสัญญาต่อเลยผลของสัญญานะครับกรณีที่สัญญาเกิดขึ้นแล้วนะครับเป็นไปตามเงื่อนไขแล้วนะครับ นาย B นะครับจะต้องแสดงเจตนาเข้าถือเอาประโยชน์เท่านั้นมิฉะนั้นนะครับจะไม่มีสิทธิ์จะยกเอาประโยชน์ตามสัญญาไม่ได้จะต้องมีการแสดงเจตนาเท่านั้น นะครับซึ่งเมื่อนาย B นะครับแสดงเจตนาเข้าถือเอาประโยชน์แก่บริษัทประกันแล้วนะครับบริษัทประกันนะครับไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิทธิ์ได้ นะครับหรือนาย A ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิทธิ์ได้เหมือนกันตามมาตราสามเจ็ดห้า นะครับเปลี่ยนแปลงสิทธิ์ไม่ได้เมื่อเข้าถือประโยชน์แล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มมาตราสามเจ็ดเจ็ดนะครับเป็นเรื่องมัดจำนะครับมัดจำมัดจำคืออะไรนะครับ มัดจำก็คือกรณีที่คู่สัญญานะครับตกลงกันว่าจะส่งมอบเงินหรือว่า สังหาริมทรัพย์ที่มีค่า นะครับให้ขณะทำสัญญา นะครับเพื่อเป็นพยานหลักฐานหรือเป็นประกันในการปฏิบัติตามสัญญานั้น นะครับองค์ประกอบที่สำคัญของมัดจำก็คือจะต้องส่งมอบในขณะที่ทำสัญญาเท่านั้น นะครับและก็ไม่ใช่การชำระหนี้ล่วงหน้า ถ้ามันเป็นการชำระหนี้ล่วงหน้าก็ไม่ถือว่าเป็นมัดจำนะครับเป็นการชำระหนี้บางส่วนไปนะครับ ทีนี้พอมีการมัดจำแล้วนะครับ ผลของมันก็อยู่ในมาตราสามเจ็ดแปด นะครับผลของมัดจำนะครับก็จะมีสามอนุด้วยกัน มัดจำถ้าไม่ได้ตกลงกันว่าเป็นอย่างอื่น นะครับถ้าไม่ได้ตกลงกันไว้นะครับ ยึดหลักนี้นะครับอนุหนึ่งก็คือให้ส่งคืน นะครับหรือชำระหนี้เป็นบางส่วน ซึ่งในทางปฏิบัตินะครับส่วนมากก็จะเป็นชำระหนี้บางส่วนอยู่แล้วใช่ไหมครับสมมุติเรา เคยไปถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปติดบัตร นะครับตอนนี้สมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะครับถ่ายรูปติดบัตรสมมุติเราถ่ายไปโหลหนึ่งใช่ไหมครับเขาก็คิดสมมุติหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมครับเขาก็จะให้เรามัดจำก่อนห้าสิบบาทเป็นต้นนะครับแล้วก็นะครับตอนมารับรูปนะครับก็จ่ายอีกร้อยหนึ่งนะครับถือว่าเป็นการชำระหนี้บางส่วนไปนะครับมัดจำเสร็จแล้วเนี่ยพอสัญญาเกิดขึ้นแล้วนะครับ มีการปฏิบัติการชำระหนี้แล้วเนี่ยก็ถือเป็นการชำระบางส่วนไปนะครับหรือกรณีที่สองนะครับให้ริบ นะครับให้ริบเมื่อผู้วางมัดจำไม่ชำระหนี้นะครับหรือการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยเพราะความผิดของผู้วางมัดจำ นะครับหรือเลิกสัญญาเพราะความผิดของฝ่ายนั้นก็คือ ฝ่ายวางมัดจำนะครับเป็นฝ่ายผิดนะครับถ้าเป็นกรณีที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้นะครับสมมุติว่าผมไปถ่ายรูปเรียบร้อยแล้ว ผมมัดจำเข้าไปห้าสิบบาทใช่ไหมครับแล้วเขานัดรับนะครับนัดรับอีกสามวันปรากฏว่าผมไม่สนใจบอกผมไม่เอาละ นะครับถ้าผมบอกผมไม่เอาละรูปเนี่ย ถามว่าห้าสิบบาทเนี่ยเจ้าของร้านสามารถริบได้หรือเปล่าครับผลของมัดจำมาตราสามเจ็ดแปดอนุสองนะครับ สามารถจะริบได้นะครับ ฝ่ายที่รับมัดจำสามารถจะริบเงินห้าสิบบาทผมไปได้ต่อไปอนุสามนะครับกรณีส่งคืนเมื่อฝ่ายรับมัดจำไม่ชำระหนี้ นะครับฝ่ายรับมัดจำไม่ชำระหนี้เช่น ร้านถ่ายรูปเหมือนเดิมครับ ผมไปถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็วางมัดจำเรียบร้อยแล้วห้าสิบบาทนะครับแล้วผมจะต้องจ่ายอีกร้อยหนึ่งนะครับในวันที่ผมจะรับรูปนะครับปรากฏว่าพอไปถึงวันที่เขานัดรับรูปนะครับผมไปถึงนะครับเจ้าของร้านบอกว่าเครื่องอัดรูปเสียเขาเลยอัดรูปให้ผมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วกรณีนี้นะครับก็เป็นการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยห้าสิบบาทนะครับที่ผมได้จ่ายไปนะครับเจ้าของร้านซึ่งเป็นผู้รับมัดจำนะครับจะต้องส่งคืนผมต่อไปมาตราสามเจ็ดเก้านะครับสามเจ็ดเก้าเป็นเรื่องเบี้ยปรับ เบี้ยปรับก็คือค่าเสียหายหรือค่าสินไหมทดแทนที่คู่สัญญากำหนดไว้ล่วงหน้า นะครับกำหนดไว้ล่วงหน้าประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับ กำหนดไว้ล่วงหน้าเมื่อมีการไม่ชำระหนี้หรือชำระหนี้ไม่ถูกต้องตามสมควรหรือฝ่าฝืนมูลหนี้ ทีนี้เมื่อกำหนดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมีสิทธิ์ริบเบี้ยเบี้ยปรับหรือเปล่านะครับหลักของมันก็คือเราสามารถที่จะริบเบี้ยปรับได้นะครับริบเบี้ยปรับได้ตรงนี้จะไม่เกี่ยวกับการชำระราคานะครับส่วนข้อยกเว้นนะครับกรณีที่เบี้ยปรับสูงเกินไปนะครับศาลมีอำนาจลดลงได้นะครับตามมาตราสามแปดสามตามมาตราสามแปดสามนะครับศาลมีอำนาจลดลงได้แต่ศาลจะมีอำนาจลดลงได้นะครับจะต้องเป็นกรณีที่อะไรนะครับจะต้อง ยังไม่ได้ใช้เงินตามเบี้ยปรับนั้น นะครับยังไม่ได้ใช้เงิน ยังไม่ได้เสียเบี้ยปรับนั่นเองในกลุ่มมาตรานี้ก็มีเท่านี้ต่อไปเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องการเลิกสัญญานะครับการเลิกสัญญาอยู่ในมาตราหลักจริงๆอยู่ในมาตราสามแปดหกนะครับ ในมาตราสามแปดหก ก็คือการที่คู่สัญญาจะขอเลิกสัญญาได้นะครับจะต้องมีสิทธิ์ นะครับซึ่งสิทธิ์ในการเลิกสัญญาเนี่ยมันมีสองข้อด้วยกันก็คือสิทธิ์ในการเลิกสัญญาในข้อสัญญานะครับหรือตามบทบัญญัติของกฎหมาย นะครับแยกเป็นสองกรณีกรณีที่เป็นข้อสัญญานะครับก็คือจะต้องมีการระบุไว้ นะครับ ต้องระบุไว้ก่อนในสัญญานะครับ ว่าสามารถที่บอกเลิกได้นะให้อีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์บอกเลิกได้นะครับ ตรงนี้ไม่ยากนะครับ ที่มีปัญหาจริงๆเนี่ย จะเป็นกรณีที่เป็นตามบทบัญญัติของกฎหมาย นะครับ เพราะว่ามันไม่มีระบุไว้ในสัญญานะครับ ไม่ระบุไว้ในสัญญาโดยเฉพาะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมาตั้งตีความกันนะครับ ก็สามารถจะแบ่งออกเป็นสามกรณีด้วยกันตามมาตราสามแปดเจ็ด สามแปดแปด และสามแปดเก้า ตามมาตราสามแปดเจ็ดนะครับ เป็นการบอกเลิกสัญญาเมื่อคู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งไม่ชำระหนี้ นะครับ ไม่ชำระหนี้จะต้องกำหนดระยะเวลาพอสมควร เช่น ให้ชำระหนี้ภายใน ห้า วัน หรือภายใน เจ็ด วัน เหมือนลักษณะที่เป็น notice นะครับ ใครเป็นทนายความจะเข้าใจนะครับ เป็นการบอกเลิกตามมาตราสามแปดเจ็ดนะครับ ส่วนมาตราสามแปดแปดนะครับ จะเป็นกรณีที่ใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญาเมื่อคู่สัญญาอีกฝ่ายไม่ชำระหนี้ตามเวลานะครับ ในกรณีที่เวลาเป็นสาระสำคัญนะครับ กรณีสามแปดแปดนะครับ สามารถที่บอกเลิกได้ทันที และมันจะต้องเป็นกรณีที่เวลานะครับเป็นสาระสำคัญ ต่อไปมาตราสามแปดเก้านะครับ เป็นกรณีที่ใช้สิทธิ์บอกเลิกสัญญา เพราะการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยโดยโทษลูกหนี้ได้ นะครับ โดยโทษลูกหนี้ได้ เช่น ตามมาตราสามแปดเก้านะ กรณีที่โทษลูกหนี้นะครับ กรณีที่การชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัยโดยโทษลูกหนี้ได้ตามมาตราสามแปดเก้านะครับ จะต้องเป็นกรณีที่มีกฎหมายกำหนดไว้โดยเฉพาะ นะครับ เช่น สัญญาเช่าซื้อตามมาตราห้าเจ็ดสี่นะครับ สัญญาจ้างแรงงานนะครับ ตามมาตราห้าสามเจ็ด มาตราห้าเจ็ดแปด เป็นต้น เมื่อบอกเลิกสัญญาแล้วนะครับ ผลของการเลิกสัญญาคืออะไร นะครับ ผลการเลิกสัญญาคืออะไร นะครับ จะมีผลให้คู่สัญญาแต่ละฝ่ายจำต้องให้อีกฝ่ายกลับคืนสู่ฐานะเดิม นะครับ กลับคืนสู่ฐานะเดิม ตรงนี้เป็น keyword นะครับ เป็น keyword ต้องท่องไปให้ได้นะครับ กลับคืนสู่ฐานะเดิม ถ้าออกเรื่องนี้นะครับ ตามมาตราสามเก้าหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อคู่สัญญาได้ให้สิ่งใดไว้นะครับ คู่สัญญาอีกฝ่ายนะครับ ก็จะต้องคืนให้แก่กันนะครับ กรณีที่ต้องเป็นการคืนเงินนะครับ ก็ให้บวกดอกเบี้ยเข้าไปด้วยนะครับ คิดตั้งแต่เวลาที่ได้รับไว้นะครับ ส่วนการงานที่ได้กระทำไว้นะครับ และเป็นการยอมให้ใช้ทรัพย์นั้นนะครับ การที่จะชดใช้คืนนะครับ ทำได้ด้วยการใช้เงินตามควรแห่งการนั้น ก็ในส่วนของเนื้อหาของสัญญาในบทที่หกก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะขึ้นบทที่เจ็ดนะครับ ไปเรื่องของหนี้นะครับ ไปเรื่องของหนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ